สหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง สวัสดี พวกเราคือสหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสงที่มาพบคุณในวันนี้พร้อมกับความรักและแสงสว่างของเรา นี่เป็นครั้งแรกที่เราสื่อสาร เราเฝ้าสังเกตและช่วยเหลือโลกของคุณมาเป็นเวลานานมากแล้ว เรารับการบรรยายสรุปอย่างต่อเนื่องจากกองทหารเกี่ยวกับสถานการณ์บนโลก พวกเราอยากจะแสดงความขอบคุณต่อมนุษยชาติที่ยังคงเข้มแข็งและต่อต้านแผนการของสิ่งมีชีวิตมืด ตัวแทนของพวกมันได้แทรกซึมไปทุกที่มูลแม้กระทั่งบิดเบือนข้อมูลผ่านผู้สื่อสารต่างๆ มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งที่ข้อมูลที่มนุษยชาติได้รับนั้นไม่ถูกต้องและถูกแทรกซึมด้วยรหัสเชิงลบ แล้วคุณจะรู้ความจริงได้อย่างไร พวกเราสหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสงและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จะไม่ให้วันที่หรือข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เราไม่ได้รับอนุญาตให้ข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์หรือการปฏิบัติการในอนาคต เว้นแต่จะเกิดขึ้นในความเป็นจริงของเราแล้ว มิฉะนั้นฝ่ายมืดจะเข้ามาขัดขวางและพยายามหยุดยั้งการมีส่วนร่วมและการกระทำของเรา เราต้องการชี้แจงว่าเราได้ต่อสู้กับวิญญาณแห่งความมืดมาเป็นเวลาหลายล้านปีแล้ว ใครบางคนในจักรวาลจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อความจริงและรักษาสมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืด สิ่งมีชีวิตนับพันล้านกำลังเข้าร่วมในสหพันธ์ของเราด้วยเหตุผลที่เรียบง่าย นั่นคือเพื่อให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของเรา ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องการจะพูดก็คือ ไม่มีสภาหรือสหพันธ์ใดที่จะทำการทดลองใดๆ กับอารยธรรมอื่นๆ สังคมบางแห่งเติบโตจนเกินขอบเขตและทำลายตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนดาวอังคาร ดาวศุกร์ และในสถานที่อื่นๆ เกร อันนูนากิ โอไรออน และกลุ่มอื่นๆ ได้ทำการทดลองกับมนุษย์ และทำให้พวกเขาเป็นทาส โดยกักขังพวกเขาไว้ที่ฐานทัพนอกโลก พวกเราสหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง จะเปลี่ยนสมาชิกสหพันธ์เป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาปฏิบัติตามหลักธรรมและกฎระเบียบศักดิ์สิทธิ์ และไม่ได้รับผลกระทบหรือถูกควบคุมด้วยสิ่งเชิงลบ น่าเสียดายที่มนุษย์หลายคนไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตมืดโจมตีร่างกายอีเทอร์ของคุณและติดแน่นอยู่กับคุณ เป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณจะต้องอยู่ในคลื่นสั่นสะเทือนสูง เพื่อให้คุณคงความบริสุทธิ์ได้โดยไม่มีสิ่งใดมาเกาะติดกับร่างกายของคุณ ข่าวล่าสุดที่เราสามารถแบ่งปันกับมนุษยชาติได้คือ เราได้พบกับเรือของสิ่งมีชีวิตมืด บ่อยครั้งบนชายฝั่งตะวันออกของอเมริกา บางส่วนของยุโรปและรอบๆดาวพลูโต พวกมันพยายามสร้างความขัดแย้งครั้งใหญ่ทั่วโลกมาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นเราจึงรับรองกับคุณได้ว่าจะไม่มีใครยอมให้เกิดความขัดแย้งนี้ ซึ่งอาจทำให้ทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือกถูกทำลายล้าง คลื่นสั่นสะเทือนสูงและการอัปโหลดกำลังถูกส่งไปยังดาวเคราะห์ของคุณ การอัปเกรดล่าสุดทำโดยพ่อผู้สร้างสูงสุด เขาได้ทำการเร่งเส้นเวลาอีกครั้ง เพื่อเร่งกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ โลกของคุณกำลังประสบกับคลื่นความร้อนที่รุนแรง ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผู้ควบคุมกำลังพยายามเบี่ยงความสนใจของคุณ จากการมุ่งเน้นการเติบโตภายในตัวเอง และชะลอกระบวนการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถทำลายคลื่นความร้อนได้ด้วยการทำสมาธิ คุณมีพลังในจิตวิญญาณที่จะหยุดอุณหภูมิที่ร้อนระอุทั่วโลก หรือการโจมตีเชิงลบอื่นๆ ขอบคุณทุกคนและช่องสื่อสารสากล เชื่อมั่นในตัวเอง และถึงเวลาแล้วที่คุณจะคว้าพลังมาไว้ในมือของคุณแล้ว สหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez